ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 831 อวตารของเทพเซียนชั้นฟ้า ในที่สุดร่างของฮิโรชิทาเคดะก็ปรากฏขึ้น ใบหน้าซีดขาวของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ปรมาจารย์หลินคุณเก่งกาจจริงๆถึงกับหาศูนย์ค่ายกลของฉันพบ อย่างไรก็ตามค่ายกลความเป็นตายหยินหยางของฉันนั้นไม่ได้ถูกคุณทำลายลงได้ง่ายๆเมื่อกี้คุณได้เห็นค่ายกลความเป็นตายแล้ว จากนี้ไปฉันจะให้คุณเจอกับค่ายกลยินหยาง ฮิโรชิทาเคดะยื่นมือออกไปและตะโกนว่าออกมาเถอะยมทูต พลังปราณสีดำที่ลอยอยู่ระหว่างท้องฟ้าและผืนดินจู่ๆก็เริ่มรวมตัวกัน พลังปราณสีดำเหล่านั้นคือวิญญาณอาฆาตของทหารหลายหมื่นนายของมัตซุย ตอนนี้พลังปราณสีดำภายใต้การใช้ค่ายกลกำลังหลอมรวมเข้าด้วยกันเพื่อสร้างวิญญาณอาฆาตขนาดใหญ่ วิญญาณอาฆาตนั้นสวมชุดสีขาวผมยาวห้อยลงมาที่เอวมันไม่มีอวัยวะทั้งห้าปรากฏเป็นคนไร้หน้า ฮิโรชิทาเคดะกระโดดลงมายืนต่อหน้าหลินหยุน ส่วนคนไร้หน้าชุดขาวนั้นยืนอยู่ข้างหลังหลินหยุน หนึ่งขาวหนึ่งดำประกบหลินหยุนไว้ตรงกลาง เกิดมาเป็นผู้ชายชีวิตมันยากไม่เหมือนกลับไปไม่เหมือนกลับไป บนทางไปยมโลกลืมความคับข้องใจของชาติก่อนอดีตชาติจะกลายเป็นเถ้าธุลี ฮิโรชิทาเคดะ คนไร้หน้าชุดขาวกำลังเปล่งเสียงออกมาเหมือนมนต์สะกด เสียงนั้นราวกับมนต์วิเศษที่ไหลผ่านหูของผู้คน หลินหยุนไร่มนต์เงียบสงัดใส่หูของฉินหลัน ดังนั้นฉินหลันจึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากเสียงเหล่านั้น หือลูกไม้ตื้นๆเสียงของหลินหยุนเรียบเฉยพลังทิพย์สายหนึ่งถูกส่งออกไปจากนั้นดาบเฮาเทียนก็พาแสงสีแดงพุ่งเข้าไปฟันใส่ฮิโรชิทาเคดะอย่างรุนแรง แต่ว่าดาบเฮาเทียนกลับแทงทะลุผ่านร่างกายของฮิโรชิทาเคดะไปโดยตรง ส่วนฮิโรชิทาเคดะนั้นกลับยังปลอดภัยดีและยังคงท่องมนต์วิญญาณเหล่านั้นต่อไป ฮือฮือปรมาจารย์หลินในค่ายกลฉันเป็นอมตะ อย่าต่อสู้โดยไม่จำเป็นอีกเลย รอความตายซะเถอะ ฮิโรชิทาเคดะพูดด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจ สายตาของหลินหยุนขยับเล็กน้อยเขามองไปที่คนไร้หน้าในชุดขาวจากนั้นก็มองไปที่ฮิโรชิทาเคดะในชุดดำอีกครั้ง ก็แค่คาถานวงตาคิดว่าจะซ่อนมันจากฉันได้หรือไง หลินหยุนไม่ได้โจมตีใส่ฮิโรชิทาเคดะแต่จู่ๆเขาก็ตัดช่องว่างทางด้านซ้ายด้วยดาบ พรูด เงาดำถูกตัดออกด้วยดาบของหลินหยุน น่าแปลกใจที่กลับมีฮิโรชิทาเคดะอีกคนหนึ่ง ดีนี่ปรมาจารย์หลินแข็งแกร่งมาก ฮิโรชิ ทาเคดาลุกขึ้นและเช็ดเลือดที่มุมปากของเขาตรงหน้าอกของเขาถูกดาบเฮาเทียนฟันจนได้รับบาดเจ็บเป็นแผลลึกจนมองเห็นกระดูกสีขาวได้รางๆดูเหมือนว่าในแง่ของความแข็งแกร่งทางกายภาพอาจารย์หยินหยางผู้นี้จะด้อยกว่าอิจิโร่มุรามาสอยู่มาก ฉันไม่เชื่อว่าฉันไม่สามารถฆ่าคุณได้ ใบหน้าของฮิโรชิทาเคดาแสดงท่าทางเกรี้ยวกราดเขากระอักเลือดออกมาจากปากสองมือประสานแน่นและเอ่ยออกมาเสียงดังหยินหยางผสานเป็นตายฟื้นคืน คนไร้หน้าชุดขาวจู่ๆก็ร้องออกมาอย่างน่ากลัวจากนั้นก็ถูกพลังสายหนึ่งดูดเข้าไป เงาเสมือนของฮิโรชิทาเคดาเองก็ถูกดูดไปด้วยเช่นกัน ในค่ายกลจู่ๆก็ปรากฏลำแสงสีดำและสีขาวอย่างกระทันหันราวกับมังกรยักษ์ย้ายสองตัวที่วนกันเป็นวงกลมและประสานกัน จากนั้นก็รวมเข้าด้วยกันในทันใด ในช่วงเวลาของการรวมตัวของลำแสงขาวและดำโลกทั้งใบดูราวกับสั่นสถานไปชั่วครู่ท้องฟ้าที่แต่เดิมมืดมิดดั่งนรกก็กลับคืนสู่แสงสว่างในทันใด ค่ายกลความเป็นตายหยินหยางในเวลานี้ดูเหมือนจะสลายไปแล้ว อย่างไรก็ตามหลินหยุนไม่คิดว่าฮิโรชิ ทาเคดาจะสลายค่ายกลไป อีกทั้งพลังของค่ายกลความเป็นตายหยินหยางทั้งหมดกลับรวมตัวกันเป็นลำแสงทั้งสองนั่น ต่อจากนี้ไปจะต้องเป็นการโจมตีสนั่นแผ่นดินแน่ ปรมาจารย์หลินไปลงนรกซะเถอะ ฮิโรชิทาเคดาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งมือทั้งสองชี้ไปที่หลินหยุนจากนั้นก็ฟันลงไปอย่างแรง บูม ลำแสงที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นสีเทาพุ่งตรงลงมาจากท้องฟ้าและมุ่งหน้าเข้าใส่หลินหยุนในทันที นี่คือการรวมกันของพลังวิญญาณอาฆาตนับหมื่นและพลังของค่ายกลความเป็นตายหยินหยาง ดูเหมือนว่ามันมีพลังมากพอจะทำลายท้องฟ้าและผืนดินจนมนุษย์ไม่สามารถต้านทานได้เลย ฉินหลันถึงกระทั่งสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งการทำลายล้างราวกับว่าทุกสิ่งในสวรรค์และโลกกำลังจะถูกพลังตรงหน้านี้ทำลายลง หลินหยุนเองก็ขมวดคิ้วเขาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันน่ากลัวนี้ นี่ไม่ใช่พลังของฮิโรชิทาเคดาเลยสักนิดเขากำลังใช้พลังแห่งสวรรค์และโลกที่ใช้เวลากว่า10 ปีในการรวบรวมเช่นเดียวกับพลังแห่งความแค้นของวิญญาณอาฆาตนับหมื่น ช่างยุ่งยากจริงๆหลินหยุนสีหน้าไร้ความรู้สึกเขาหันไปหาฉินหลันและกำชับอย่างจริงจังไม่ว่าอีกเดี๋ยวคุณจะเห็นอะไร ก็ล้วนไม่ต้องกังวล ฉินหลันพยักหน้าอย่างอ่อนโยน หลินหยุนจูงมือฉินหลันด้วยมือข้างหนึ่ง จากนั้นก็ก้าวออกไปทีละก้าวราวกับว่ามีบันไดหินที่มองไม่เห็นอยู่ข้างหน้าเขา อิทธิฤทธิ์ขึ้นนภาปรากฏขึ้นอีกครั้ง ย่ำฟ้า9 ทีอายุสั้นลง9 ปี ผมสีขาวของหลินหยุนสยายลงจรดเอวของเขาราวกับเทพเซียนจุดฉินหลันที่เห็นเข้ามีสีหน้าตื่นตะลึงเต็มเปี่ยม ข้ามีหนึ่งกระบี่ที่ทลายนภาได้ กระบี่ทะลุสวรรค์แห่งเก้ากระบี่ต้าเต๋า หลินหยุนยกกระบี่ยาวของเขาขึ้นและทำลายท้องฟ้าด้วยกระบี่เล่มเดียว แสงดาบคมปราบพุ่งเข้าใส่ลำแสงสีเทาที่ฮิโรชิทาเคดะปล่อยออกมาอย่างรุนแรง ตูม พลังอันน่ามหัศจรรย์ทั้งสองตัดกันกลางอากาศ จากนั้นโลกทั้งใบก็สั่นสะเทือนราวกับกำแพงบนอากาศนั้นกำลังจะทลายลงมา ร่างของหลินหยุนถูกแรงสั่นสะเทือนกระทบจนลอยออกไปและกระแทกลงกับพื้นอย่างแรงขณะที่ฉินหลันตกอยู่ในอ้อมแขนของเขาโดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนฮิโรชิทาเคดะก็กระอักเลือดออกมาทันทีราวกับว่าวที่เชือกขาดเขาแหงนหน้าขึ้นฟ้าและกระแทกลงไปกับพื้นห่างออกไปหลายสิบเมตร ฉินหลันถามอย่างกังวลเสี่ยวหยุนนายไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมนายถึงโง่ขนาดนี้ ทำไมถึงได้ใช้ร่างกายของนายมาเป็นเบาะรองให้กันฉันความจริงแล้วนายไม่ต้องได้รับบาดเจ็บแบบนี้ฉินหลันกล่าวด้วยสีหน้ากังวล อย่างไรก็ตามฉินหลันกลับมีกระแสอันอบอุ่นไหลจากร่างกายทั้งหมดเข้าสู่หัวใจของเธอจนทั้งตัวของเธออบอุ่น หลินหยุนยิ้มจางๆและลุกขึ้นนั่งผมสบายดี ใกล้ออกไปฮิโรชิทาเคดะก็พยายามลุกขึ้นยืนเช่นกันความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานั้นแย่กว่าหลินหยุนมากในขณะนี้กระดูกของเขาแตกหักออกเป็นชิ้นๆปรมาจารย์หลินคุณทำให้ฉันได้เปิดหูเปิดตาแล้วจริงๆค่ายกลความเป็นตายหยินหยางบวกกับพลังของวิญญาณอาฆาตนับหมื่นกลับไม่สามารถฆ่าคุณได้ เกรงว่าพลังของทั้งโลกนี้ก็ไม่อาจฆ่าคุณได้แล้ว ตัวของฮิโรชิทาเคดะเต็มไปด้วยเลือดและพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง หลินหยุนมองเขาโดยไม่แสดงอารมณ์และพูดอย่างเย็นชาว่านายพูดถูกพลังของทั้งโลกนี้ล้วนไม่อยู่ในสายตาของฉัน ถ้าหากนายมีความสามารถนี้อย่างนั้น ก็ไปตายได้แล้ว ฮิโรชิทาเคดะพูดด้วยรอยยิ้มประหลาดว่าปรมาจารย์หลินผมเคยบอกไปแล้ววันนี้คุณจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ในเมื่อพลังของโลกนี้ไม่สามารถฆ่าคุณได้อีกต่อไป อย่างนั้นก็ใช้พลังเหนือโลกนี้เพื่อฆ่าคุณแทน พูดจบจู่ๆฮิโรชิทาเคดะก็ชูสองมือขึ้นมาและตบมันเข้าไปที่หน้าอกของเขาอย่างแรง ชิกิงามิผู้ยิ่งใหญ่ผู้รับใช้ที่ภักดีที่สุดต้องการพลังจากท่าน ฉันเต็มใจที่จะเสียสละจิตวิญญาณของฉันให้กับคุณได้โปรดปรากฏขึ้น ในใจของฮิโรชิทาเคดะมีรูปปั้นโปร่งใสราวกับรูปเสมือนจริงมันมี8หัวและมีร่างกายมนุษย์ไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ ตอนนี้รูปปั้นโปร่งแสงคล้ายถูกบดขยี้โดยฮิโรชิทาเคดะจากนั้นพลังลึกลับก็แทรกซึมเข้าไปในอากาศและขยายกว้างออกไปอย่างไม่สิ้นสุด จู่ๆบนอากาศก็ปรากฏหลุมดำขนาดใหญ่ขึ้นมา มันคืออากาศที่ถูกทำลายออก กลิ่นอายอันทรงพลังจนทำให้คนถึงกับตัวสั่นมาพร้อมกับแรงกดดันอันไม่สิ้นสุดหลุดออกมาจากหลุมดำนั้น ดูเหมือนว่าจะมีการดำรงอยู่อันน่าสะพรึงกลัวออกมาจากหลุมดำนั้น หลินหยุนขมวดคิ้วนี่ถึงกับใช้วิชาเรียกเชิญต่างมิติ นายบ้าไปแล้วหรือไง นายใช้วิชาเรียกเชิญต่างมิติเพื่อแลกกับอะไร ฮิโรชิทาเคดะพูดด้วยรอยยิ้มที่เกรี้ยวกราดนี่คือเทพเจ้าโบราณของพวกเราชาวญี่ปุ่นท่านชิกิงามิ เขาได้ยินคำเรียกของฉันแล้ว และกำลังจะลงมายังดาวดวงนี้ในไม่ช้า ปรมาจารย์หลินคุณตายแน่ ช่อง Tam Jai To Day บทที่832กระจกเฮาเทียน เหนือท้องฟ้าหลุมดำยังคงขยายตัวออกไปกว้างใหญ่ กลิ่นอายที่ไหลออกมานั้นยิ่งแข็งแกร่งมากและน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ หลินหยุนมีใบหน้าที่เคร่งขรึมอย่างหาได้ยากตั้งแต่เกิดใหม่มาเขายังไม่เคยแสดงท่าทางเคร่งเครียดขนาดนี้มาก่อน กลิ่นอายนี้อยู่ในระยะยาทองแต่ว่ายังคงเพิ่มขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อสามารถบำเพ็ญเพียรจนบรรลุถึงขั้นยาทองโดยผ่านการสะท้อนทางมิติได้ความแข็งแกร่งดั้งเดิมของมันคืออย่างน้อยก็เป็นเทพเซียนชั้นฟ้าระยะแดนดั่งเทพ ระยะยาทองถือเป็นเทพเซียนชั้นคนระยะแดนจิตปฐมเรียกว่าเทพเซียนชั้นดินและระยะแดนดั่งเทพเรียกว่าเทพเซียนชั้นฟ้า หลินหยุนเพิ่งสร้างตัวอ่อนยาทองเสร็จและยังห่างจากขั้นยาทองไปอีกช่วงหนึ่งหากตอนนี้มีผู้บำเพ็ญเซียนขั้นยาทองขึ้นมาต่อให้หลินหยุนจะใช้วิชาลับก็ไม่สามารถรับมือได้ นั่นเพราะความแข็งแกร่งที่มีแตกต่างกันเกินไปและไม่มีอะไรมาชดเชยได้ในทุกกรณี ร่างกายของฮิโรชิทาเคดะกำลังจะหมดการทำงานลงไปอย่างรวดเร็วการใช้วิชาเรียกเชิญต่างมิตินี้ ไม่สามารถสำแดงขึ้นได้ด้วยความแข็งแกร่งของเขา อย่างไรก็ตามร่างกายของฮิโรชิทาเคดะน่าจะมีจิตเทพเหลืออยู่จากปรมาจารย์คนเดิม มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นฮิโรชิทาเคดะจึงสามารถใช้วิชาเรียกเชิญต่างมิติขึ้นมาได้ เป็นที่แน่ชัดว่าวิชาเรียกเชิญที่ฮิโรชิทาเคดะใช้เป็นการเรียกผู้บำเพ็ญเซียนออกมาจากโลก หนวดขนาดใหญ่ยื่นออกมาจากหลุมดำบนท้องฟ้าราวกับหนวดปลาหมึก จากนั้นก็ตามมาด้วยหัวงูขนาดใหญ่ กรีดชินหลันกรีดร้องด้วยความตกใจเธอรีบเอามือปิดปากของตนไว้และมองไปที่หัวงูด้วยความสยดสยอง หรือว่าการเรียกเชิญที่ออกมาเป็นผู้ฝึกปราณงู อย่างไรก็ตามทันใดนั้นมันก็มีอีกหัวโผล่ออกมา1หัว2หัว3หัว ทั้งสิ้น8หัว เมื่อหัวทั้ง8โผล่ออกมาจากหลุมดำอย่างสมบูรณ์ความกดดันของมันก็เพิ่มสูงขึ้นหลายสิบเท่า กลิ่นอายอันน่าตื่นตะลึงไหลออกมาจากหลุมดำและดูราวกับกำลังจะบดขยี้โลกทั้งใบ หลินหยุนมีสีหน้าเคร่งขรึมเทพเซียนชั้นดินระยะแดนจิตปฐม ร่างอวตารของเทพเซียนชั้นฟ้าระยะแดนดั่งเทพพองหนึ่งประกอบกับจิตเทพที่หลงเหลืออยู่บนโลกในปีนั้นได้ไปถึงขั้นเทพเซียนชั้นดินแดนจิตปฐมแล้ว ถ้าหลินหยุนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดอย่าว่าแต่เทพเซียนชั้นดินแดนจิตปฐมต่อให้เป็นเทพเซียนชั้นฟ้าระยะแดนดั่งเทพเขาก็สามารถบดขยี้ลงได้เพียงใช้แค่ปลายนิ้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาได้ผ่านสงครามมาหลายครั้งพลังบำเพ็ญเพียรในร่างกายของเขาถูกใช้ไปจนหมด ดังนั้นเขาจึงไร้กำลังไปต่อสู้กับเทพเซียนชั้นดินแดนจิตปฐมได้ ฮิโรชิทาเคดานั่งเป็นอัมพาตอยู่บนพื้นพลังชีวิตของเขาถูกใช้ไปหมดแล้วและชีวิตของเขาก็จะจบลงในไม่ช้า ปรมาจารย์หลินท่านชิกิงามิกลับมาแล้ว เวลาแห่งความตายของคุณมาถึงแล้ว หลินหยุนไม่ได้สนใจเขาแต่มองไปที่ฉินหลันด้วยสีหน้าจริงจังผมจะส่งพี่ออกไปเดี๋ยวนี้สงครามครั้งนี้อันตรายมาก ถ้าพี่อยู่ต่อไปจะกลายเป็นภาระของผม หลินหยุนพูดอย่างจริงจังเขากังวลว่าฉินหลันจะไม่ยอมจากไป อย่างไรก็ตามเขาประเมินการตัดสินใจของฉินหลันต่ำไป ฉินหลันสามารถเป็นมือขวาของหวังซูเฟิน ดังนั้นก็จัดว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งอยู่บ้าง ฉินหลันไม่มีท่าทีอิดออดเธอพยักหน้าทันทีและไม่มีคำพูดไร้สาระออกมาแบบนี้ถึงสามารถซื้อเวลาให้หลินหยุนได้ ไปเถอะหลินหยุนเหยียดมือออกและผลักส่งฉินหลันออกไป1 กิโลเมตรด้วยแรงที่อ่อนโยน ฉินหลันน้ำตาไหลเธอโบกมือให้หลินหยุนและตะโกนว่านายจะต้องมีชีวิตกลับมานะ ฉันรอนายอยู่ คนฉลาดอย่างเธอทำไมจะมองไม่ออกว่าตอนนี้หลินหยุนไม่มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะสัตว์ประหลาดนั่นอยู่ ตกลงหลินหยุนยิ้มให้เธอน้อยๆจากนั้นก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับงูยักษ์ย้าย8หัวราวกับเรือใบที่ลอยล่องอยู่กลางคลื่นยักษ์ย้ายและกำลังปะทะกับคลื่นที่โหมกระหน่ำหัวทั้ง8ของงูยักษ์8หัวราวกับหนวดปลาหมึกมันปกคลุมทั่วท้องฟ้าและครอบครองท้องฟ้าเกือบทั้งหมด ทุกสายตาของมันจ้องมองมาที่หลินหยุนดวงตาดุร้ายราวกับว่าสามารถมองทะลุได้ทุกสิ่ง หนุ่มน้อยกลิ่นอายของนายน่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเซียนสินะ หลินหยุนไม่ตอบ แต่ถามกลับว่าตัวตนของเจ้าน่าจะเป็นเทพเซียนชั้นฟ้าระยะแดนดั่งเทพสินะ หัวทั้ง8ของงูยักษ์8หัวสั่นอย่างบ้าคลั่งนายถึงกับเดาออกถึงตัวตนของฉันได้น่าสนใจจริงๆดูเหมือนว่านายน่าจะเป็นตัวประหลาดที่กลับมาเกิดใหม่สิ ไม่เช่นนั้นอาศัยอายุของนายไม่มีทางรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเทพเซียนชั้นฟ้าระยะแดนดั่งเทพ พอดีเลยพอฉันกินนายแล้วก็จะสามารถเสริมพลังทิพย์ที่ใช้ไปเมื่อไม่นานนี้ได้ หลินหยุนเอ่ยเสียงเรียบคิดจะกินฉันไม่ง่ายขนาดนั้น ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของฉันตอนนี้จะไม่สามารถทำลายร่างอวตารของนายได้แต่การโจมตีร่างอวตารของนายฉันยังมีความมั่นใจอยู่ หัวทั้ง8ของงูยักษ์8หัวหัวเราะลั่นขึ้นมาพร้อมกันด้วยความดูถูกและหัวเราะจนตัวสั่น คนที่ยังบำเพ็ญไปไม่ถึงขั้นยาทองอย่างนายกลับกล้าบอกว่าจะมาโจมตีร่างอวตารระดับดินแดนจิตปฐมของฉันนี่มันช่างพูดจาโอ้อวดเกินตัวเสียจริง ไปลงนรกเถอะเจ้ามดตุ่น ดวงตาทั้ง8คู่ของงูยักษ์8หัวฉายแววดูถูกออกมาในเวลาเดียวกัน และไม่เห็นหลินหยุนอยู่ในสายตาเลยสักนิด ลำแสงสีดำถูกปล่อยออกมาจากหลุมดำและพุ่งตรงไปที่หลินหยุน การโจมตีแบบไม่ตั้งใจของเทพเซียนชั้นดินแดนจิตปฐมเพียงครั้งเดียวก็ล้วนไม่ใช่สิ่งที่หลินหยุนในตอนนี้จะต้านทานได้ ใบหน้าของหลินหยุนเคร่งขรึมวิชาลับที่พินาศไปด้วยกันของชาติปางก่อนพร้อมที่จะสำแดงออกมานั่นเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่หลินหยุนบรรลุได้หลังจากที่เขากลายเป็นกษัตริย์เซียนข้ามผ่านทัน ในเวลานั้นหากเขาใช้พลังบำเพ็ญเพียรของเทพเซียนต่อให้เป็นภัยอัศนีก็ถูกเขาทำลายได้เช่นกัน แม้ว่าท้ายที่สุดจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่พลังอำนาจของอิทธิฤทธิ์แสนยิ่งใหญ่นั้นก็ได้รับการยืนยันแล้ว อย่างไรก็ตามพลังบำเพ็ญเพียรของหลินหยุนในตอนนี้ต่ำเกินไปแม้ว่าเขาจะแสดงอิทธิฤทธิ์แสนยิ่งใหญ่ออกมาก็ไม่สามารถทำลายงูยักษ์8หัวได้ แต่ว่าการทำให้งูยักษ์ย้าย8หัวต้องบาดเจ็บหนักนั้นเขายังทำได้อยู่ น่าเสียดายหากฉันบำเพ็ญถึงขั้นอย่างนั้นก็จะสามารถใช้อิทธิฤทธิ์ที่หลากหลายเพื่อฆ่ามันได้ สำหรับผู้บำเพ็ญเซียนที่แท้จริงแล้ว มีแค่การเข้าสู่ขั้นหยาดทองเท่านั้นที่จะสามารถถือว่าเป็นการเข้าสู่โลกบำเพ็ญเซียนอย่างแท้จริงได้ และเงื่อนไขพื้นฐานที่สุดสำหรับอิทธิฤทธิ์ที่ทรงพลังมากมายก็คือการบำเพ็ญเพียรขั้นหยาทอง ขณะที่หลินหยุนกำลังจะใช้วิชาลับอิทธิฤทธิ์ในใจของเขาจู่ๆก็กระตุกขึ้นมาทันที กระจกครึ่งหนึ่งที่ได้รับจากสนามล่าเจ็ดเผ่าในที่สุดก็มีปฏิกิริยาตอบสนอง กระจกครึ่งหนึ่งลอยออกจากร่างของหลินหยุนและค่อยๆลอยขึ้นไปปิดกั้นลำแสงสีดำจากงูยักษ์ย้าย8หัวพอดี การโจมตีของเทพเซียนชั้นดินแดนจิตปฐมอย่าว่าแต่กระจกที่แตกเหลือครึ่งชิ้นนี้เลยต่อให้เป็นเครื่องรางที่มีระดับการป้องกันที่ดีที่สุดก็ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามกระจกที่เหลือครึ่งหนึ่งนี้กลับปลอดภัยดีอีกทั้งยังดูเหมือนว่ามันจะดูดซับลำแสงสีดำไว้ ทันใดนั้นกระจกที่เหลือครึ่งหนึ่งก็สว่างขึ้นมาและเปล่งเป็นแสงสีขาวสว่างในแสงสีขาวนั้นมีตัวอักษรสีแดงตัวใหญ่3ตัวปรากฏขึ้นอย่างเลือนราง กระจกเข้าเทียน งูยักษ์ย้าย8หัวที่อยู่บนท้องฟ้าจู่ๆก็ส่งเสียงคำรามอย่างหวาดกลัวนี่คือ ก่อนที่งูยักษ์ย้าย8หัวจะพูดจบแสงสว่างจากกระจกเข้าเทียนก็ส่องไปที่มัน อาก งูยักษ์ย้าย8หัวส่งเสียงร้องด้วยความตื่นตะลึงหลุมดำบนท้องฟ้านั้นเมื่อถูกกระจกส่องสว่างเข้ามันก็กำลังปิดลงอย่างรวดเร็ว หัวทั้ง8ของงูยักษ์8หัวยังคงดิ้นรนอยู่ในหลุมดำนั้นและพยายามมุดออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลุมดำกลับยิ่งมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆจนไม่มีที่ว่างเหลือให้มันอีก เผ่าโบราณ ในที่สุดงูยักษ์ย้าย8หัวก็ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธก่อนจะหายตัวไปจากหลุมดำอย่างสมบูรณ์จนไม่เหลือแม้แต่เงา ฮิโรชิทาเคดามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความงุนงงนี่มันอะไรกัน ท่านชิกิงามิทำไมถึงไปแล้ว หรือว่าท่านได้ละทิ้งผู้ศรัทธาอย่างผมไปแล้ว แม้แต่ท่านชิกิงามิยังไม่สามารถฆ่าปรมาจารย์หลินได้ที่แท้แล้วคุณเป็นเทพจากไหนกันแน่ ฮิโรชิทาเคดามองหลินหยุนอย่างไม่เต็มใจเขาค่อยๆหลับตาลงชีวิตของเขาหมดสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ หลังจากที่กระจกเฮาเทียนซ่อมแซมหลุมดำบนท้องฟ้ามันก็กลับมามืดสนิทไร้แสงดังเดิม จากนั้นก็ค่อยๆลอยกลับไปที่ของตันเถียนของหลินหยุนไม่ว่าหลินหยุนจะเรียกอย่างไรก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ